สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี 46 Amulet นะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเหรียญ ของหลวงพ่อแพนะครับ วัดพิกุลทองครับ เป็นเหรียญ M16 นะครับ ปี 2513 นะครับ นี่ อ่ะก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อโดยตรงนะครับ นี่ ส่วนนี้นะครับเป็น Line แอดนะครับ at sign นำหน้านะครับ ตามด้วย TG 6 3 ตัวนะครับ นี่ TG 666 นะครับ ส่งพระ มาสอบถามได้นะครับ นี่ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้มา ชมพระกันเลยดีกว่า นี่ เป็น เนื้อเงิน ปี 2513 สวยไหมครับ ดูสิ เนื้อเงิน บล็อกเงินครับ ดูตรงไหนครับ นี่เห็นไหมเห็นเส้นใหญ่ๆตรงนี้ไหมครับ นี่เห็นไหมนี่ ดูด้วยตาเปล่าครับ นี่ค่อนข้างจะเห็นติดชัดนะครับ นี่ ทั้งเนื้อเงิน เนื้อทองแดงบล็อกทองแดงครับ นี่สังเกตดูตรงนี้ครับ จะมีเส้นวิ่งใหญ่ๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม เส้นสายฝนจะวิ่งทั่วเหรียญนะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ จะตอกโค้ดนะครับ นี่เห็นไหมโค้ด ชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมนี่ การตอกโค้ดนะครับ นี่จะ เป็นการตอกลงไปนะครับ ไม่ใช่ ในพิมพ์นะครับ แบบนี้นี่เห็นไหมเส้นสายฝนสาด คมๆครับ ทั้งเหรียญเลยดูดิ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับนี่ นี่เส้นใหญ่ๆนะครับ คมๆแบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ย นี่โอ้โหดูดิ อันนี้คมจริง นี่ โอ้โหเกือบ ชนขอบเหรียญทั้งสองด้านเลยเนี่ยดูดิเส้นนี้ครับ ก็เป็นวิธีการดูนะครับ เหรียญ M16 เนื้อเงิน นี่ ใบหน้าติดคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมเห็นดวงตาหลวงพ่อไหมครับ นี่เห็นไหม ดูตรงเปลือกตานะครับ นี่เห็นไหม นี่ตรงเปลือกตาพวกนี้ครับนี่ นี่ตรงคิ้วนะครับนี่ จะมีเส้นวิ่งอยู่ครับนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูทีนะ นี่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 อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่อ่ะ นี่ติดชัดเลยครับนี่ดูดิ ก็เป็น เนื้อเงินนะครับ จะมีเนื้อเดียวนะครับที่ต่อโค้ดครับเป็นเนื้อเงินนะครับนี่อ่ะ ส่วนเนื้อ นวะนะครับนี่ นวะด้านหลังจะไม่ต่อโค้ดนะครับเห็นไหม มาชมกันนวะดูตรงไหนครับนวะดูตรงจุดตรงนี้นะครับนี่ ระหว่าง จมูกกับขอบตรงนี้ครับนี่ จะมีจุดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สังเกตด้วยตาเปล่านะครับก็จะเห็นนะครับนี่เห็นไหม จุดนี้เลยครับนี่จุดตรงนี้ครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับจะไม่ต่อโค้ดนะครับที่ผมบอกเอาไว้เห็นไหม มาดูดีกว่านี่ ความสวยของนวะนะครับนี่วาร์ปเข้ามาเลยทีเดียวนี่เห็นไหม จุดใหญ่ๆคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ดูดิ เนี่ยเหรียญเนี้ยเจ้าของเก่าครับนี่ บอกกับผมว่าเป็นเนื้อเงินนะครับผมบอกกับ เจ้าของเก่าว่าถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับเก๊เลย ถ้าเป็นเนื้อเงินเก๊เลยเพราะอะไรครับ เนื้อเงินจะมีแค่บล็อกเดียวครับเป็นบล็อกเงินอย่างเดียวนะครับ ส่วนเนื้อนวะ <coughs> ก็จะมี บล็อกเดียวเท่านั้นครับเป็นบล็อกนวะนะครับนี่ ผมก็ส่องตอนแรกเนี่ยเป็นเนื้อเงินเนี่ย ส่องเลย ใช่จริงๆเนื้อเงิน ก็เลยตัดสินใจขอเจ้าของพระนะครับ ยิงเปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับ ที่ ห้างงามวานนะครับ เปอร์เซ็นต์ออกมาครับเป็นเนื้อนวะนะครับนี่ ดูดิ นี่ เนื้อนวะ ต้องมีจุดตรงนี้ครับแล้วก็เนื้อทองแดงบล็อกนวะนะครับต้องมีจุดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่จุดเดียวนะเท่านั้นครับนี่วิธีสังเกตดูนะครับนี่ดูดิ เหรียญตึงดีจังเลยครับ ส่วนหูเหรียญ ความคม อักขระยันต์พวกนี้เคยทำคลิปสอนเอาไปแล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับ องค์สุดท้ายสามเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดง นี่ เนื้อทองแดงทั้งหมดนะครับนี่ เอาออกมาก่อน เนื้อทองแดงทั้งสามเหรียญนะครับ นี่ก็ทองแดงทองแดงทองแดง นี่เป็น เนื้อทองแดงนะครับ บล็อกนวะนะครับนี่เห็นไหม ผมซูมให้ดูหน่อย เห็นไหมเนี่ย ระหว่าง จมูกกับ ขอบเหรียญครับจะมีจุดอยู่ มองไม่เห็นเดี๋ยวตีกล้องดีกว่า เห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่เห็นติดชัดนะครับนี่ จุดตรงนี้นะครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงบล็อกนวะนะครับนี่ ง่ายๆเลยดูดิเห็นไหม พลิกดูด้านหลังหน่อยนี่เห็นไหม ผิวเหรียญจะตึงๆครับไม่มีโค้ดนะครับไม่มีโค้ดนะครับ จะมีโค้ด แค่เนื้อเดียวครับคือเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้เป็นบล็อก ทองแดงครับเนื้อทองแดงครับดูตรงไหน เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ชมคลิปอยู่ครับนี่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหม ในร่องตรงนี้ครับจะมีเนื้อเกินครับในร่องตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูทั้งสองเหรียญนะ นี่เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูทั้งสองเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังครับไม่มีโค้ดเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมไม่มีโค้ดนะ อันนี้ไม่ต้องไปเทียบขอบตัดนะครับนี่ดูแบบนี้ทีเดียวจบเลย ฟึบ โอ้โหไกลไป นี่ ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอขยายอีกหน่อยครับ เลนมันไม่ได้ครับนี่ เอาทีละเหรียญดีกว่า ถือสองเหรียญเนี่ยมันจะหล่นครับ เนี่ยเห็นไหมนี่ชัดเจนนะครับนี่ ในร่องนะครับตรงปลายคางตรงนี้ครับนี่จะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับนี่กลางจอตรงนี้ครับนี่ เรียกว่าเหรียญ M16 เนื้อทองแดงนะครับบล็อกทองแดงนะครับนี่แล้วดูอีกเหรียญนะครับนี่ วางเหรียญนี้แล้วจับเหรียญนี้นะ นี่ครับ อ่ะเห็นไหมนี่ นี่กลางจอเลย ซูมให้เห็นเลยครับนี่ ดูดิ นี่ เห็นไหมครับในร่องจะมีเนื้อเกินนะครับนี่ อ่ะ ก็ น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับนี่ บล็อกทองแดง บล็อกนวะเนื้อทองแดงเนื้อนวะ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ นี่ อ่ะก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ